ปีนักษัตร
ปีนักษัตรอันนี้คือสิ่งที่แสดงให้เห็น
เขาเรียกปีนักษัตร
อ่า
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นปัญหามากในสังคมไทย เพราะคนไทยไปเอาคือทางการไทยนะ
อ่า
ไปเอาปีนักษัตรเนี่ยไปโยนไปให้อินเดีย
อ๋อ
อินเดียไม่มีปีนักษัตร
โยนว่าเรามา <laughs> เออ
อินเดียมีราศี ราศีเมษราศีมีนอะไรพวกเนี้ย
แต่ไอ้พวกชวดฉลูขานเถาะอะไรเนี่ย
ครับชวดฉลูขานเถาะอินเดียไม่มี
อ๋อแต่เราโยนบอกว่าเนี่ยเราเอาจากอินเดีย
เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนปีนักษัตรเนี่ย ต้องเปลี่ยนตามประเพณีพื้นเมืองคือเปลี่ยนตอนเดือนอ้าย ไม่ใช่เปลี่ยนตอนสงกรานต์เพราะเราไม่ได้มาจากอินเดียมาจากอินเดียนะคือสงกรานต์มารับมาจากอินเดียปีใหม่อินเดียเขาไม่ใช่ปีใหม่ไทยไอ้นี่มันขี้ตู ถ้าปีใหม่พื้นเมืองเนี่ยซึ่งมีไทยอยู่ด้วยเนี่ยมันต้องเดือนอ้ายเดือนยี่เดือน3เดือน4เดือน5เมื่อไหร่ก็หลังลอยกระทงอ่ะก็เดือนอ้ายไง นั่นแหละ เปลี่ยนปีนักษัตรตอนนั้นตอนเดือนอ้าย ปีชวดเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว 2562 แล้ว
อ่า
ไม่เชื่อไปดูปฏิทินหลวงที่พระเจ้าแผ่นดินเขาพิมพ์แจกอยู่ทุกปีและปีนักษัตรเนี่ยเรารับมาจากจีน ปีชวดเนี่ยมาจากภาษาจีนชวดเนี่ย
ชวด
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากภาษาเขมรเช่นปีจอ เป็นภาษาสวย
อ๋อ
ที่ลุ่มแม่น้ำมูลอ่ะสวยจับช้างเลี้ยงช้างอ่ะเป็นพวกกวยพวกกุยอ่ะ
อ่า อ่าพวกสวยอ่า อืม
จอแปลว่าหมาแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นมันผสมกันอยู่แลกรับเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นไอ้รัฐที่พูดภาษาเขมรพูดภาษามอญเขมรรับเข้ามาจากจีนแล้วมันถึงตกมาถึงเมืองไทยเราตกถึงไอ้คนไทยทีหลัง
อืม อืม อืมอืม อันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่
ไอ้เนี่ยชัดเจนนะ
เรารับมา
ต้องย้ำนะ
อืม
ว่ามันทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วมันรับกันมาตั้งแต่บรมสมกับตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตั้งแต่รุ่นพระเจ้าเหาอะ
อีกหนึ่งครับพระเจ้าเหาใคร
นะ พระเจ้าเหาเนี่ยนะ
พระเจ้าเหานี่คือใคร
ทางการไทยนะ โดยกรมศิลปากรไปอธิบายเป็นอะไรนะ เป็นพระเจ้าหาวแปลว่าฟ้า
ฟ้า
พระเจ้าเหาเนี่ยมาจากคำว่าเฮ้า
เฮ้า
ของจีนภาษาจีนว่าเฮ้าเฮ้าเนี่ยแปลว่าผีบรรพชนหรือพูดให้ไพเราะก็เรียกว่าพระเทพบิดร
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง ไม่ปีนป่ายไม่จับต้องสองข้างทางมองไกลๆกว้างๆอย่างเบาๆเห็นความล้ำลึกดึกดำบรรพ์ ร้อยพันปีแล้วปีเล่า